ดูบรรยากาศคนไปก่อนแล้วกัน
สองกับสองจุดสอง
ไข่ไต้หวันเหรอ ทำไมคนรอรอคิวเยอะจังอะเราอยากลองดูว่าหน้าตาเป็นยังไง อ๋อนี่ไง
หนึ่งจุด
เนี่ย
สิบจุด
วัดด้วยเหรอโอ้โหวัดด้วย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เรื่อยแล้วทีนี้โอ้โห
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเด้งดึงเด้งดึงเลย
ลูก
โอ้
หมายเลขแรกช่วงนะตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อเอากันดูกันสดๆเลยฮะ
ยี่สิบเจ็ดดูดีดูช่วงใหญ่กว่าเดิมนะสามใบห้าสิบ
กินมาก ใส่ไปทีละกล่องทีละกล่องอะอะไรจะแม่นขนาดนั้นนะ
ใครซื้อ
กล่องก็พอดีเป๊ะเลยนะ
สิบใบรีบเข้ามานั่งที่ก่อนได้ อย่ารีบไปไหน
โอ้
มาจ้ะ
สุดๆเลยครับ
สามใบห้าสิบ
เค้กไต้หวันนะ แม่นมากเลยนะพอดีเป๊ะเลยอ่ะ พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
เห็นที่เราไหม